เมียช้ำผัวใจยักษ์ซ้อมทุบตีมาราธอน
โอ้โฮ
โพสต์เฟซบุ๊กว่าผู้หญิงคนนี้ถูกผัวนะครับ
ค่ะ
ทำร้ายมานาน
โอ้ดูตาสิ
ครับ โอ้ย
คนโพสต์เนี่ยคือคุณแม่ของเธอ
อืม
อ๋อ
ที่ออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลูกสาวครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับผู้หญิงคนนี้นะครับใบหน้าร่างกายเต็มไปด้วยแผลเขียวช้ำม่วงแดง เนี่ย นะครับโพสต์อยู่ใน Facebook มีข้อความบอกว่าที่ผ่านมาเราเงียบมาตลอด ยังพอทนมาได้ และด้วยปัญหาหลายๆอย่างมันยังทำให้ลูกไม่สามารถเดินออกมาจากผู้ชายคนนี้ได้สักที และพอเราพึ่งกฎหมาย ก็ไม่เห็นว่าจะช่วยอะไรได้เลยงั้นวันนี้เราขอให้สังคมเป็นคนตัดสินแล้วกัน ทีมข่าวหาสิครับพอโพสต์ขนาดนี้หาจนไปพบนางสาวนฤมลหรือว่าแม่อีทอายุ58ปีครับคนนี้แหละเป็นคนโพสต์เรื่องราวของลูกสาวเธอ ผู้หญิงในภาพคือลูกสาวแม่อีทครับชื่อจีจี้อายุ30ปีอยู่ที่หาดใหญ่สงขลาครับ แม่อีทบอกว่าจีจี้เนี่ยนะเป็นโรคซึมเศร้าแล้วผวาหนักเลยเพราะกลัวว่าอดีตสามีชื่อซันอายุ38ปีจะบุกมาทำร้ายร่างกายถึงบ้าน หลังจากถูกนายซันเนี่ยทำร้ายร่างกายมาตั้งแต่ปี2564ยาวมาจนถึงนะครับ2567คือปัจจุบันนี้ แม่อีทบอกอีกว่าเล่าอีกว่าที่เธอต้องโพสต์เพราะไม่ไหวแล้วจริงๆ
ค่ะ
ที่เห็นลูกถูกทำร้ายขนาดนี้ เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยโอ้โห ต้องนอนรักษาอยู่โรงพยาบาลตั้งนานนะกว่าจะได้ออกมาเนี่ยครับ
หน้าเขียวเขียวหมดเลยอ่ะ
อืม
เพราะว่า <coughs> เมื่อเดือนที่แล้วรู้สึกว่าอยู่โรงพยาบาลหลายวันเหมือนกันแต่
มีแต่
ต้องใช้เนี่ยใช้มือใช้เท้าอะไรแบบนี้
อืม ใช้มือใช้เท้าเป็นหลัก
ถ้าไม่หนักจริงๆเขาจะไม่พูด ก็เป็นคนแบบไม่ค่อยพูด จะหนักเขาทนไม่ไหวแล้ว
อืม
ถ้าอยู่หาดใหญ่ก็ต้องหาคนนี้นะหาทนายชัดเนี่ย
อืม
ว่าที่ร้อยตรีชัชวาลบำรุงวงศ์เนี่ยนะครับกลุ่มทนายใจดี ก็พาจีจี้นะครับไปสภ.เมืองสงขลาไปแจ้งความนะครับเอาผิดกับนายซันอดีตสามีที่ทำร้ายร่างกายมาถึง3ปี และขอใช้สิทธิคุ้มครองผู้เสียหายนะครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยช้ำมากทั้งกายทั้งใจจนซึมเศร้าแล้ว จีจี้เล่าว่าเธอแต่งงานกับซันมาได้ 6-7 ปีไม่มีลูกด้วยกัน แต่ทำธุรกิจด้วยการเปิดร้านเหล้านะครับอยู่ในหาดใหญ่นั่นแหละแต่ต่อมาซันเนี่ยนะครับเริ่มทำร้ายเธอหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นจนเธอต้องเข้ารักษาที่โรงพยาบาลหลายครั้ง ก็บอกเลิกไปแล้วแต่ซันนะครับก็ยังตามมาทำร้ายไม่เลิกนะครับเธอบอกเธออยากจะหลุดพ้นแล้วนะครับถ้าคิดว่ามันเป็นบ่วงกรรมก็อยากจะหลุดพ้นแล้ว เดี๋ยวตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกนายซันมาสอบปากคำแล้วดำเนินคดีต่อไปครับ